เอาแค่ดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนี่ดูนี่ เยอะมากอยู่แล้ว นี่ดู โอ้ มันยังเก็บไม่ได้นี่เห็ดคนยักษ์เห็ดคนยักษ์ดูดินี่ดูดิดู สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยพาทำเห็ดวันนี้ตาภูพาเข้าไร่มาเก็บเห็ดกันครับผมเก็บเห็ดกันโอ้โหเยอะมาก โอ้ ดู นี่ครับปวกเห็ดปวก ถ่ายรูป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  โอ้สวยงาม เริ่มขึ้นแล้วครับ ฝนตกเรายังไม่ได้ไปป่าไหนตอนนี้อยู่ในไร่อยู่ครับ เก็บในไร่อยู่โอ้โหเห็ดโคนครับผม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วดู ดอก โอ้โหขึ้นมาฝนตก แต่ก็ พอได้นะ พอได้ปนครับผม มัน โอ้โห มัน โดนฝนนะมันโดนฝน ขึ้นในป่าขนุนของน้องชายผมครับผม ป่าขนุนป่า สวนขนุนสวนปาล์มสวน สมุนไพรเขามากมาย เนี่ยขึ้นในสวนเนี่ยครับผม นี่ครับ ไปดูดูนี่ดู เห็นไหม สวนขนุนสวนกล้วยไม้ใช่ไหม ขึ้นตามเนี่ยสวนกล้วยไม้ขึ้นคนครับคอดูดอกนี้ขึ้นคนครับคอ นี่ดูนี่ เห็นไหม เห็นไหม ยังขึ้นเรียราดอยู่นะยังเป็นเห็ดหมูนี่ หูดอกดูขายาวเฟ้ยเลยไหม เห็นปะ ไป นี่เราเห็ดโคนมาหาเห็ดนี้ต่อนั่นเห็นไหมน้ำป่ามาท่วมเลยนะครับผมบอก ดูนู่น โอ้นี่มันบานแล้ว โอ้โห อันนี้เราก็มาเก็บได้ดอกเดียว เพราะว่าดู มันน่าจะบานไม่หมด เห็นไหมนี่ ที่เราปิดไว้ เห็นปะถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเห็นปะ นี่ยัง เริ่มมันช้านะ มันช้ามันช้า เอาแค่ดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนี่คือเห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดนี่ เห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดร่างแห่ที่มีประโยชน์ทางด้านอาหารสูงที่ ถ้าทำการเพาะขายโลละถ้าเห็ดสดโล700เห็ดตากแห้งโล 3,000 5,000 ที่ขึ้นอาหารโต๊ะจีนนะครับ ไม่มีคนในคลิปแล้วผมทำไปยังไม่มีคนรู้เนี่ย อาหารชั้นเลิศนะ ถ้าคนไทยกินก็เอาไปต้มตากแห้งต้มน้ำแดงหรือว่ากินสดๆต้มแดงผมเอาไปต้มน้ำแดงสดๆเลยอร่อยแซ่บเวอร์นะไปเดี๋ยวเราก็จะไปหาเห็ดต่อปิดไปก่อนนะอันนี้ตุ่มๆนะเพราะมันอยู่ในเขตสีมาแล้ว นี่ครับ ขึ้นโคนสมุนไพรไม่ใช่สมุนไพรอะไรนะ <laughs> พริกไทยใช่ไหมดูดิเห็ดจมูกหมูโอ้โห เยอะมากนี่ ดูดิ เยอะมากอยู่แล้ว นี่ดูดิ เห็นผมดูในคลิปบางช่องเขาบอกว่าเป็นยาโดบเลยนะยาโดบอะยาโดบอะ <laughs> ผมกินเนี่ยมันกินรสชาติไม่เหมือนนั่นเหมือนเห็ดหูหนูสุดยอด เห็ดจมูกหมู รสชาติอร่อยมาก เห็ดธรรมชาตินะครับขึ้นในไร่ครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาไปหาต่อ เก็บเห็ด ดงนั่นเห็ดโคนยักษ์ว่ามันจะขึ้นไหมดูน้ำป่ามาเต็มสระมาแล้วไป
นี่
เห็ดอะไรไม่รู้ครับผมใครรู้ช่วยแนะนำด้วยนะผมก็ไม่เคยกินด้วยเนี่ย ดูเห็ดมันขึ้นในต้นมะพร้าวเลย นี่เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ดูดิ ขึ้นมากมาย ดู โอ้ ดูยังเก็บไม่ได้นี่เห็ดคนยักษ์เห็ดคนยักษ์ดูดินี่ดูดิดูโห ยังเยอะ นี่เห็นไหม โห เราเก็บไปก่อน นี่ นี่ สุดยอด โหเราขึ้นเพียบเลย ดูน้ำท่วม นี่ก็จะสร้างฝายชะลอน้ำน้องผมมาสร้างฝายชะลอน้ำแล้วให้น้ำเข้ามา น้ำมันเป็นน้ำป่ามาแล้วก็สร้างฝายชะลอน้ำเข้ามาอย่างนี้ ตรงนี้ก็เต็มนะ ถ้าเข้าไปในสวน นู้นนะเห็นไหม ประมาณนั้น ได้พอได้ป่นได้แจ่วครับผมน่าจะได้ป่นนะนี่เห็ดโคนนะครับ โคนขึ้น ในไร่นะ นี่ นี่ได้ประมาณสัก4 ดอกนะ4 ดอกโห4 ดอกนี่อลังการมาก คุยเหมือนขึ้น100 โลนะ <laughs> นี่โหนี่กลมๆนี่สวยๆเลย นี่เพิ่งผลกลางดีแล้วก็เห็ดโคนเห็ดโคนแล้วก็เห็ดโคนแบบนี้ก็เห็ดโคนอีกตัวหนึ่งผมเห็นในคลิปเลยครับกำลังเพียบเลย ผมรอให้มันตั้งอยู่ให้มาเก็บ แล้วก็เห็ดราคาแพงตัวนี้เห็ดเยื่อไผ่ เห็ดร่างแห่นะแล้วก็เห็ดจมูกหมูก็รวมๆแล้วก็ได้อาหารได้คลิปมาได้ให้ สายเห็ดได้หาคิดถึงกันนี่เราเข้าเก็บเห็ดในไร่ประมาณเนี้ยก็พอได้อาหารนะครับนี่ครับแล้วก็เห็ดอะไรมากมายขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บหรือเดี๋ยวถือว่าเห็ดขึ้นที่ไหนตะปูจะพาทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งกดรับคลิปใหม่จากช่องตะปูด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นเพื่อรับคลิปใหม่นะครับ อยากให้ตะปูทำอะไรเม้นมานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ